ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้สวนสะสมที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับจะพามาดูการตัดยอดทุเรียนอายุ7เดือนนะครับ สาเหตุอะไรถึงต้องตัดและก็ ตัดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าไม่ตัดจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากศึกษาเรื่องการตัดยอดมาได้พอสมควรนะครับผมก็ได้ ลงมือเตรียมที่จะตัดยอดทุเรียนของตัวเองนะครับเพื่อนๆ จากการดูมานะครับการดูจาก YouTube มาและก็การดูจากที่ปลูกมานะครับเพื่อนๆมันมีความบังเอิญอยู่นะครับเพื่อนๆความบังเอิญว่าปลูกไปแล้วยอดหักนะครับปลูกไปแล้วยอดหัก แล้วต้นนั้นทุเรียนก็จะงามที่สุดเลยนะครับต้นนี้ผมจะตัดยอดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่บังเอิญก่อนนะครับว่าทำไมถึงจะต้องตัดต้นนี้นะครับ ครับนี่นะครับเพื่อนๆต้นนี้งามที่สุดในบรรดา20ต้นนะครับใส่ปุ๋ย2577ต้นนี้ก็เป็นต้นแรกนะครับถือว่างามที่สุดในบรรดา20ต้นปลูกก็ประมาณสัก10เดือนที่แล้วนะครับที่ ต้นนี้ก็จะลงคลิปบ่อยๆนะครับเพื่อนๆต้นนี้สาเหตุที่งามที่สุดนะครับเพื่อนๆดูได้อยู่อย่างหนึ่งนะครับนี่คือ ยอดหักนะครับนี่ครับ จุดนี้นะครับรอยต่อยอดไปแล้วนะครับผมตัดใบออกนะครับนี่ใบบัง นี่นะครับจุดนี้ ปลูกได้ประมาณสัก2เดือนนะครับยอดตัวนี้หักไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับตอนที่ยอดหักเราก็เสียดายอย่างมากนะครับเพื่อนๆ เสียดายปุ๊บก็เอากรรไกรตัดทิ้งไปเพราะมันหักนะครับ แต่นะครับเพื่อนๆต้นนี้ณตอนนี้10เดือนงามกว่าเพื่อนๆเลยนะครับแตกยอดออกมาแตกพุ่มแตกทรงพุ่มออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับ แตกทรงพุ่มออกมาได้ดีกว่าเขาเลยที่นี้ยอดก็จะขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยครับจะเป็นยอดชูขึ้นเยอะเลยนะครับเป็นมูซันคิงนะครับเพื่อนๆ ต้นเมื่อกี้ที่จะตัดยอดก็เหมือนกันนะครับมูซันคิงนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่จะตัดต้นนั้นนะครับเพราะว่าต้นนั้นจะชะลูดนะครับถ้าไม่ตัดนะครับรูดนะครับเพื่อนๆดูขึ้นไปท่วมหัวแล้วนะครับเนี่ยแทบมือยืดแล้วนะครับ จริงๆเมื่อก่อนทุเรียนมือใหม่ก็จะชอบนะครับทุเรียนใหญ่โตขึ้นไปอย่างนี้ก็จะชอบว่าจะทุเรียนจะงามจะโตได้ดีนะครับก็วัดความยาว วัดความสูงกันคุยกันนะครับทีนี้ก็แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เทรนตอนนี้ทุเรียนกำลังเรื่องการตัดยอดกำลังมาแรงเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ เจอโดยบังเอิญนั่นเองนะครับนะผมก็มีต้นข้างล่างนะครับที่เคยนกเหยียบหักไปมูซันคิงนะครับยอดนกเหยียบหักไป2ต้นทีนี้ต้น2หน้าต้นนั้น ที่นกเหยียบหักไปก็งามตอนนี้งามมากเลยนะครับผมเขาก็แตกทรงพุ่มขึ้นได้สวยมากเลยครับกิ่งพวกนี้ก็จะแตกทรงพุ่มยื่นออกไปยื่นออกไปยื่นออกไปกิ่งพวกนี้ก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเราตัดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นต้นนี้นะครับไม่ลังเลนะครับที่จะตัดยอดมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องตัดนะครับ อายุเพียง7เดือนนี้ก็ตัดเลยนะครับเพื่อนๆผมตัดไปหลายต้นแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้คลิปทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทุเรียนต้นนี้ตัดยอดถ้าเราจะเลือกตัดจะตัดอย่างไรดีนะครับเพราะว่า เนี่ยครับต้นนี้การปลูกก็ดินยังไม่ละลายเลยนะครับยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับที่ดินเอามาเนี่ยก็คือปลูกยังไม่นานนั่นเองนะครับแต่เป็นจะเริ่มเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆอย่างนี้ก็นี่เป็นข้อที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆไม้ปักก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับเพราะว่าต้นเขาสูงชะลูดนั่นเองนะครับ ถ้าปล่อยไปนี้ก็จะสูงชะลูดไปเลยนะครับ ประกอบกับอยู่ในป่ามะขามด้วยนะครับ จริงๆอยู่ในป่ามะขามนี่แตกพุ่มได้ไหมแตกได้นะครับ ต้นนู้นก็แตกพุ่มได้นู่นนะครับเขาแตกพุ่มได้ทั้งนั้นเลยครับ แต่ต้นนี้ที่มันไม่แตกพุ่มได้เพราะว่ามันงามเขางามขึ้นบนนะครับ งามบนงามขึ้นชะลูดเลยนะครับ เนี่ยครับใบแข็งแรงมากๆนะครับ คือการจะตัดยอดได้ก็ต้องใบตัน การจะตัดกิ่งแต่งกิ่งได้ก็ต้องใบตันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นต้นนี้จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ตัดยอดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้กิ่งนี้ขึ้นไปนี่จะไม่มียอดนะครับ กิ่งนี้ก็จะชะลูดนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่มีกิ่งข้างนะครับ จะเป็นยอดขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับนู่นนะ ท่วมหัวขึ้นไปตั้งไกลเลยนะครับ ปลูกแค่7 เดือนนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะชะลูดเลยนะครับต้นนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะตัดยอดก็คือเลือกที่กิ่งสุดท้ายที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งที่จะตัดออก ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งที่จะขึ้นมาแทนในอนาคต ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ขึ้นมาแทนในอนาคตนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดที่ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณตัดออกประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเสียดายเลยนะครับ ตัดเป็นปากฉลามสักนิดนึง อย่างนี้เพื่อจะให้น้ำไม่ขังยอดนั่นเองนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ตัดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสัก 40 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเองเนี่ย ก็ได้ศึกษามานะครับ ได้ศึกษามาเป็นอย่างดี แล้วก็ได้ดูจากสวนตัวเองที่ลงปลูกมานะก็จึงได้รู้ว่าการตัดแต่ง ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะ แตกทรงพุ่มได้ดี แล้วก็จะต้นก็จะอวบขึ้นกิ่งก็จะอวบขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าต้นนี้ ตัดยอดไปในอายุ 7 เดือนเนี่ยความงามหรือไม่งามจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามที่ดู YouTube นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ